แม่เรียนจบแล้วจะไปทำอะไรเนี่ย ก็เรียนสูงๆไง จบมาจะได้เป็นโจคนในคนเขา เราอยากเป็นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ ก็ดีนะ แต่ต้องสู้ดิวะ ก็ดีนะ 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 หัวร้องนะแม่ ทุกคนรู้ไหม ก็ดีนะ แม่ หนูไม่อยากเป็นยูทูบเบอร์ละ หนูจะไปซื้อบริษัทเทสลา จะสร้างจรวดไปดาวอังคาร ก็ดีนะ
คำ
เล็ก
เล็ก แต่ยิ่ง
ใหญ่
ใหม่สแน็คแจ็ค
รส
หอยเชลล์ภูเขา
ไฟ
spicy คำ
เล็ก
แต่จัด
จาน
ด้วยรสชาติ
ที่ยิ่งใหญ่ เผ็ดมัน
หอม
หอย
เชลล์ อร่อย
ใหม่
สแน็คแจ็ค
รส
หอยเชลล์
ให้พี่ ผมว่าเรามาลองทำกันอีกแบบ
มา ทำ
มันดีขึ้นนะพี่ ก็ดีนะ
อีกครั้งกับความอร่อยด้วยรสชาติที่ยิ่งใหญ่เหมือนลาวาภูเขาไฟ
เผ็ด มัน
หอมหอยเชลล์
ใหม่
สแน็ค
แจกรส
หอยเชลล์
ภูเขา
ไฟ spicy และยังมี
อีกหนึ่งรส
ที่เรา
พยายาม
ใส่เนียนๆไว้
ในหนัง ปิ๊ง
ปิ้ง
ปิ๊ง
ปิ้ง
ปิ๊ง
ปิ้ง
ปิ๊ง
ปิ้งรสสเต็ก
ไก่
ซอส
จิ้มแจ่ว
ไปเหมา
ให้หมดเลย
ก็ดีนะ
ป้า ป้าลาออกจากงานเหรอนะ อาจจะเป็นแรปเปอร์ฮะ
พูดดังๆ
จะไปเป็นแรปเปอร์ครับ
อืม เอาสิ
เอาสิ ช่างช่างช่างนักเรียนช่างหรือเปล่าช่างมันปูโตไม่เบา
ป๋า
อาจจะเป็นนายก
อืม เอาสิ
คำเล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่
ใหม่
สแน็คแจ็ค
รส
หอยเชลล์
เขาไฟ
สไปซี่ คำเล็ก
เล็ก
แต่จัด
จ้านดู
รสชาติที่ยิ่ง
ใหญ่ เผ็ดมัน
หอม
หอยเชลล์
อร่อย
ใหม่
สแน็คแจ็ค
รส
หอยเชลล์
เยี่ยม เรา ถ่ายก่อนอีกรอบนะครับลูกค้าเพราะมันดีให้มันเยี่ยมกว่าเดิม เอาสิ
Action อีกครั้งกับความอร่อยด้วยรสชาติที่ยิ่งใหญ่ เหมือนลาวาภูเขาไฟ
เผ็ด มัน
หอมหอยเชลล์ ใหม่
สแน็คแจ็ค
รสหอย
เชลล์
ภูเขาไฟส
ไปซี่
และยังมีอีกหนึ่งรสที่เราพยายาม
ใส่
เนียนไว้ในหนัง ปิ้ง
ปิ้ง ปิ้ง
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 ปิ้งรส
สเต็กไก่
ซอส
จิ้มแจ่ว
ยักษ์
กินไหม
เอาซิ